สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ มาตามฮานอยเนาะเมื่อวานนี้ผมก็ลงไม่ให้ไม่ได้เนาะนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ครับก็มาตามแนวทางฮานอยนะครับ ก็แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จากศูนย์ถึงเก้านะครับคัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเนาะเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับเรามาดูฮานอยเนาะก็ผมเริ่มจากแต้มรวมก่อนเนาะตอนนี้ยังไม่ได้กลับ กลับบ้านเนาะอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่นะครับ เรามาดูแต้มรวมสามหน่อย <coughs> นะครับผมให้รูดที่ เจ็ด กับศูนย์นะครับก็ ไม่ได้เน้นให้เนาะก็ ระวังเลขเจ็ดเนาะเน้นที่เจ็ด แต่เมื่อวานนี้ศูนย์มาเยอะนะครับศูนย์มาเยอะก็ระวังศูนย์ด้วยนะครับสำหรับแต้มรวมสามหน่อยนะครับ แต่วันนี้ผมเน้นให้ที่เลขเจ็ดนะครับ รูดเจ็ด ส่วนชุดวินไอ้เลขเบิ้ลนะครับเก้าเก้า เจ็ดเจ็ด แล้วก็ศูนย์ศูนย์ ชุดวินนะครับวินสามหน่อยใช้ได้พิเศษปกติ วี ไอ พี ให้ที่หนึ่งสี่สามหกศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่สามหกศูนย์เจ็ด ส่วนฮานอยพิเศษเนาะฮานอยพิเศษผมให้เด่นที่หนึ่งกับสี่นะครับเน้นให้ที่เลขหนึ่ง เจาะให้ที่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็สามตัวก็ สี่หนึ่งหก ครับไปกันต่อที่ฮานอยปกติปกติให้เด่นที่สามกับหก นะครับเจาะให้สามชุดนะครับเน้นที่เลขสามก็สามเก้า สามเจ็ด สามศูนย์นะครับสามตัวก็เก้าสามศูนย์ ส่วน วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี เด่น นะครับเลขเด่นก็หนึ่งกับสองเน้นที่เลขหนึ่ง เจาะที่หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สามตัวก็แปดหนึ่งสาม นะครับสำหรับแนวทางเนาะ ส่วนตัวที่ผมไม่ได้เน้นเนาะพิเศษก็ไม่ได้เน้นที่สี่นะครับแล้วก็จับสี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด ปกติผมไม่ได้เน้นหกนะครับก็จับที่หก เก้า หก เจ็ด แล้วก็หก ศูนย์ วี ไอ พี ผมไม่ได้เน้นนะครับเลขสองก็คือสอง สาม สอง สี่ สอง ห้า นะครับท่านก็จะจับหกชุดก็ได้นะครับสำหรับแนวทางนะครับตัวประกบก็อยู่ข้างหลังทั้งหมดนะครับ หรือว่าท่านจะจับเอาในชุดวินก็ได้นะครับชุดวินสามหน่อยเนาะพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ วันนี้ก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยเนาะภาพไม่นิ่งเนาะ นะครับ สำหรับฮานอย ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับใต้นี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สิบสาม เนาะวันที่ สิบสาม เดือนหนึ่งนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ